สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันที่ช่องหจก.อาริทัศน์เจริญทรัพย์นะครับ แล้วก็ทีมงานหจก.อาริทัศน์เจริญทรัพย์นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ อำเภอวังทอง ตำบลบ้านใหม่ดงดินทองนะฮะ นะครับผม ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ อยู่ประมาณเจ็ดไร่นะครับ พื้นที่เจ็ดไร่ แล้วก็ ลูกค้ามีการดีไซน์แบบคร่าวๆให้กับทีมงานเรานะฮะ แล้วก็นำมาออกแบบนะครับ แล้วก็ พูดคุยตกลงราคากัน แล้วก็ลงมือทำเลยนะฮะ ก็เป็นที่พึงพอใจสำหรับลูกค้านะครับผม แปลงนี้เป็นแปลงของพี่มาโนดนะฮะ ก็ใช้เวลาในการขุดพอสมควรนะฮะ เพราะว่า เจอน้ำนะครับ ก็ขุดไปเจอน้ำไปนะครับ ก็อาจจะมีการล่าช้านิดหนึ่งนะครับ การดีไซน์ของแปลงนี้นะฮะ ก็เป็นความต้องการของลูกค้าเลยหลักๆนะครับ หลักๆเลยคือทุกปีหน้าน้ำนะครับ น้ำจะท่วมนะฮะ หลักๆนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เรื่องอันดับหนึ่งเลยก็คือคันล้อมนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตดูจะมีคันล้อมสูงอยู่ประมาณสองเมตรนะครับ รอบพื้นที่นะฮะ นี่ ครับ แล้วก็ทีนี้ การดีไซน์การวางบ่อนะครับ การวางบ่อของลูกค้าก็คือต้องการบ่อสี่เหลี่ยมนะฮะ สองลูกนะครับ เพื่อต้องการดิน ไม่ได้ต้องการดีไซน์อะไรมากมายนะครับผม อ่า ความบ่อนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ นะฮะ หนึ่งงานความลึกอยู่ประมาณ สี่เมตรห้าสิบ นะครับผม นะฮะ แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ก็ความกว้างอยู่ประมาณสักสามเมตรนะฮะ ความลึกอยู่ประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ ที่กลมๆที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ อาจจะเป็นหลุมขนมครก นะครับ หลุมขนมครกอยู่ประมาณห้าหลุมนะฮะ มีข้างหน้าหนึ่งหลุมนะฮะ แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ที่เราไปเชื่อมอยู่กับด้านหน้านะครับ อ่า แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ถือว่าสวยนะครับ ติดกับ อ่า เข้าซอยมานิดเดียวนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ไกลจากถนนใหญ่สักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวอำเภอวังทองนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็เป็นแปลงที่ จัดสัดส่วนได้ลงตัวนะฮะ พื้นที่ของ อ่า ปลูกบ้านนะครับ ทำสิ่งปลูกสร้างนะฮะ อยู่ประมาณหนึ่งงานนะครับ ความสูงอยู่ประมาณสองเมตรเหมือนกันนะครับ อ่ะ เพื่อให้เป็นการ อ่า พ้นจากน้ำที่หน้าน้ำมานะครับ โอเคนะครับผม สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากท่านผู้ชมนะฮะ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานของจก.อริทัศน์เจริญทรัพย์นะครับ เพื่อมีแรงบันดาลใจต่อไปด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ